มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี หรือ เค อาร์ ยู เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญของท้องถิ่น ที่ไม่เคยปิดกั้นโอกาสทางการศึกษา และบูรณาการการเรียนรู้ทุกศาสตร์ ให้สามารถสอดคล้องและกลมกลืนตามยุคสมัยได้อย่างลงตัว มหาวิทยาลัยตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบ หมู่ที่ สี่ ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี บนถนนสายกาญจนบุรีไทรโยค ห่างออกไปจากตัวจังหวัดกาญจนบุรีเพียง สิบห้า กิโลเมตร ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สงบร่มรื่นและสวยงาม มหาวิทยาลัยเริ่มก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ภายใต้ชื่อ วิทยาลัยครูกาญจนบุรี เปิดสอนในหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพการศึกษา มีคณะครุศาสตร์ และคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ตามพระราชบัญญัติวิทยาลัยครู พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระราชทานนาม สถาบันราชภัฏ แทนชื่อวิทยาลัยครู เพื่อให้สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีคุณภาพ สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานและท้องถิ่น เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าทรงลงพระปรมาภิไธยในพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และลงประกาศในราชกิจจานุเบกษา เล่มที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตอนพิเศษ ยี่สิบสาม ก เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีผลให้สถาบันราชภัฏกาญจนบุรี ยกฐานะเป็น มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี จวบจนถึงปัจจุบัน มหาวิทยาลัยได้มีหลักสูตรและหน่วยงานเพิ่มมากขึ้นเพื่อรองรับการขยายตัวและการปรับเปลี่ยนอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยีเพื่อให้สอดคล้องกับปรัชญาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วทั้งประเทศต้องเป็นสถาบันการศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ปัจจุบันมหาวิทยาลัยมีห้าคณะ คือ คณะครุศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ และคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม นอกจากนั้น มหาวิทยาลัยยังมีหน่วยงานบริการเพื่อนักศึกษา อาทิ สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อจัดบริการเอกสาร ตำรา ตลอดจนการให้บริการระบบอินเทอร์เน็ตภายในมหาวิทยาลัย สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน มีภาระหน้าที่การรับลงทะเบียน การจัดตารางการเรียนการสอน จัดวัดผลการสอบ งานทะเบียนนักศึกษา ตลอดจนการรับสมัครนักศึกษาเข้าเรียน สำนักศิลปะและวัฒนธรรม สถาบันวิจัยและพัฒนา สำนักมาตรฐานและประกันคุณภาพการศึกษา สำนักงานบัณฑิตศึกษา สำนักงานอธิการบดี และหน่วยงานต่างๆอีกหลายหน่วยงานที่จะช่วยเหลือสนับสนุนการเรียนการสอนให้ได้คุณภาพ มหาวิทยาลัยยังจัดให้มีการเรียนการสอนในระดับมัธยมศึกษาในรูปแบบโรงเรียนสาธิตเพื่อพัฒนาความเป็นเลิศในสายคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาศาสตร์ ภายใต้ชื่อ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี
เป็นระบบพิกัดขอบฟ้าเรียกว่าเป็น
ในขณะทำงานกับไม่ทำงาน
มหาวิทยาลัยจัดการเรียนให้มีคุณภาพ ภายใต้ความรัก ความอบอุ่น จากทั้งคณาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถ เชี่ยวชาญในศาสตร์วิชาชีพต่างๆ และยังมีบุคลากรที่คอยให้การดูแล ให้คำปรึกษา ให้กับนักศึกษาในการเรียนในวิชาชีพต่างๆ การค้นคว้าวิจัย เพื่อให้นักศึกษาได้รับประสบการณ์ตรง และมาตรฐานวิชาชีพที่ถูกต้อง เป็นที่ยอมรับในสังคม ซึ่งจะเห็นได้จากรางวัลมากมายที่นักศึกษาได้รับ นอกจากการจัดการเรียนรู้ของมหาวิทยาลัยแล้ว ยังมีกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้อีกหลากหลายกิจกรรม ทั้งนี้เพื่อเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้แสดงความสามารถ ค้นพบตัวตน มีจิตอาสาช่วยเหลือสังคม และยังได้เป็นเวทีสร้างสรรค์ผลงานจินตนาการ รวมทั้งได้อนุรักษ์และสืบสานศิลปวัฒนธรรมของท้องถิ่น ตลอดระยะเวลาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ได้พัฒนาการเรียนการสอน และเป็นแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายให้กับท้องถิ่นในด้านต่างๆ อย่างไม่หยุดนิ่ง สนองรับใช้เบื้องพยุคลบาท ตามชื่อพระราชทานราชภัฏซึ่งหมายถึง คนของพระราชา ในการพัฒนาองค์ความรู้ในท้องถิ่น ให้สมกับเป็น มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นตลอดไป